หล่อกันจังวะ
อยู่บนเครื่อง
สุดหล่อบนเครื่องด้วยอ่ะเขาว่า เขาสุดหล่อบนเครื่องเลยจังหวะ
หัวเครื่องอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หัวเครื่องน่าจะใช่อ่ะเฟกเพย์แต่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นชื่อน่าจะเอาชื่อเข้ามา เพราะกูจำชื่อนักแข่งไม่ได้ว่าเฟกเพย์เฟกเพย์มีใครบ้าง
ได้ด้วยเหรอ นี่ผมไม่ได้เปิดนั้นไว้เลย ข้างในนะพี่
แต่ก็อัดไว้ก่อน เผื่อเราได้ค่าเขาเผื่อไว้ ทีมแข่งPUBG ไทย มีเฟกเพย์ ทีละทอนไฟแวมไพร์อีสปอร์ต แล้วก็อะไรอีกวะ กูลืมเลยของไทยมีอะไรบ้างเนี่ย ทีมไทยไม่ค่อยได้จำอ่ะจำแต่ทีละทอนไฟเฟกเพย์แล้วก็แวมไพร์ ที่จำได้นะเพราะเจอบ่อยมาก ลงข้างบนลงบ้านใหญ่เลยก็ได้ลงห้องเล็กก่อน เฮ้ย
มีโลมา
ลงตรงไหน
อยู่ข้างบนหมดเลยมันไหนพี่
น่าจะชั้นบน
ระวังนะกูขอหากระเป๋าก่อน กูเก็บอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ กระเป๋าเต็ม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยแต่ตัวเองอีก เอ้ย
แล้วก็ฝันดีครับน้อง เฮ้ยกี่ตัว
วิ โอ้โหแม่งก็รัวกว่าจงให้แค่ตัวเดียว มันดับ
อุ้ยไอ้เชี่ยมันกูยิงไม่ทันน่ะ
รู้เลย มีคนแน่
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย แม่งเอ้ย
ๆระเบิดใส่ตัวเอง
น่าต้องลงอีเวนต์นี้แหละ
เหี้ยเหี้ย
หน้าเรา
เออ อยู่พี่เต็มเลย
คืออุตส่าห์วิ่งไป กูรู้นะว่ามันดัก แต่กดยิงไม่ทันมัน แนบยิงกูโคตรไวเลย ไม่ถึงอีเวนต์อีกกู <coughs> ไม่ถึงว่ะ ทีระวังแล้วนะ มีคนยิงหลังอะ
กี่ตีเนี่ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
ใช่อยู่ตรงมึงอะตัวหนึ่ง
เอาลงมาได้ คิวเลย
กูไม่มีสโคปหรือเปล่าเนี่ย กำลังไปกำลังไปกำลังไปหลอยหลังให้
Thank you.
น่าจะเยอะอยู่แหละ จากที่กูดูแล้ว เฮ้ยพี กูกำลังไป
อื้อหือ
มึงนี่น่าไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยมาไม่ทันอีกอะอะไรวะ หงุดหงิดตัวเอง เยอะไปไหนเนี่ย กระเป๋ากูเต็มอะไรวะ โหแล้วชุบไม่ได้แล้วด้วย ซิงเลย อ่ะ เฮ้ยอย่างน้อยกูได้สารต่อว่ะ <coughs> กูได้สารต่อปณิพานหนึ่งว่ะ <laughs> ของพอ
เอาไม่หาปืนเนี่ยมาได้แค่เล่นสกาสองบอก
<laughs> อย่างน้อยกูก็ได้ต่อกูได้สานปณิธานต่อมา เหมือนมันเปิด airdrop แล้วมันไม่ได้ใช้อะเพราะว่าเหมือนน่าคนน่าจะมาเยอะเกิน ถ้าดูจากทรงแล้ว เพื่อนก็ไม่ได้อีก เจ๋งเลยสัสเอ้ย
ว่าคือ skin รถได้เรียบเลย
รถอะไรวะ รถอะไร มองด้านหลังนี่กูนึกว่าออดี้ นึกว่าออดี้ R8 ตอนแรก ก็จะเป็นรถที่ไม่ skin แพงเวอร์มั้งเหมือนน่าจะเหมือนมัสเตน่าจะเหมือนไอ้นี่ปะ ไอ้
ไม่มีแบบว่า
ที่คล้ายๆมัสแตง กูรู้ว่าตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ มีแค่พวกเราเนี่ย
พอดีเลยยังใส่สลิงมาให้ด้วยแบบ
ที่เราสามคนแล้วตามมา
จ้า
มีแค่ทีมเราเนี่ยตอนนี้
ผมเปิดกล่องหมดแล้ว
โอ้มันคงจะเหลือหรอกมั้ง เฮ้ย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  ใครโดดร่ม
เย็นเร็วด้วย
เพื่อนหรือเปล่าวะ แต่ยินเสียงโดดร่มเมื่อกี้ เปิดกล่องหมดแล้ววาซ่าน <laughs> ข้างบนนี่เหลือเพียบ เดี๋ยวดูสิอย่า
ยังพี่
เกมครับคุณทำระบบแบบนี้หน่อยได้ไหมอ่ะสมมติถ้าเพื่อนตายไปแล้วแล้วรอบหมดอ่ะ แบบว่าใช้เหรียญ100 เหรียญเพื่อชุบเพื่อนกลับมาได้อะทำได้ไหมอ่ะ ถ้าทำอย่างนั้นจะดีใจมาก
ของเกลี้ยง
มันก็เป็นแบบ เว็บเอง จะเรียน
ไม่เว้ยมันก็ต้อง nerf เว้ยอย่างนั้นอ่ะก็คือเจอเหรียญจริงชุบได้จริงแต่ถามหน่อยว่าเมืองนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเยอะจริงๆอ่ะ ต่อให้แบบลงอีเวนต์ยังไงคนมันก็ต้องแย่งกันถูกไหมล่ะ คือต่อให้บอกว่าเหรียญมันเยอะจริงมันก็ต้อง nerf เหรียญลงก็ได้ จะใช้150หรือ100ก็ว่าไป คือชุบได้อีกแค่ครั้งหนึ่งอ่ะ คือแบบเหมือนเป็นโควต้าพิเศษอารมณ์อย่างนั้นนะต่อรอบต่อทีมอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้แย่นะถ้าพูดตรงๆจากที่แบบ เล่นมามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เอาลงไปกันแล้วผมไม่รอกูเลยอ่ะ
อย่ายิง
แล้วกู double snipe จะสานต่อปณิธานเพื่อ
เดี๋ยวโอ้โห
อย่าไปตรงนั้นเลย อย่าไปสคูลนะ <coughs> ตรงนี้ก็ไม่ควรมาด้วย โอ้โหอย่า
เอ๊ะ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเกรงใจปืนกูหน่อย ทนายล้วนเนี่ย
Watch out!
<laughs> เล็งลำบากชิบหายสไน เอางี้เลยเหรอเล่นกันแบบกวางโจรงี้เลยเหรอ
ต้องหุ่นยนต์ไปไหนแล้ววะ มันพัง หุ่นยนต์พังจากเสาโท
จะไปยิงหุ่นยนต์จริงดิ ได้อยากไปก็ไปอ่ะกูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ถึงแต้มจะลดก็ไม่เป็นไร ยังไงพวกกูก็ลดอยู่แล้วยังไงเพื่อนกูก็ต้องลดอยู่แล้ว อย่างน้อยกูก็โชว์ทนายคู่เลยแล้วกัน scope 8กับ scope 6สุดยอด
อืม
เอาจริงดิพี่เกมมายิงหุ่นยนต์จริง
โอ้
โอ้โห
ไหนวะเนี่ยหุ่นยนต์
มันหายแถวนี้เว้ยหุ่นยนต์อ่ะ
ไม่ได้พังแถวนี้เหรอ โอ้โห กระตุกจัด นี่ไงหุ่นยนต์พังตรงนี้ ตัวพี่เฮ้ยเขาก็มี
มองอะไรไม่เห็นเลย ยิงจากไหนก่อน กูปิง กูทำไม frame rate ตกขนาดนี้วะ
Watch out!
อ๋อ นู่น
ตรงแพงเลยเหรอพี่
Watch out!
กูเห็นอยู่ในบ้านอะ
Help!
เฮ้ย
นะเพื่อนเพื่อนค้ำอยู่ เฮ้ยมาแล้ว
Thank you. Help!
โอ้โห กูหลบอะไรไม่ทันอ่ะ frame rate กูตกหนักจัด เฮ้ย fake play ว่ะ เหี้ยแล้วระเบิดลง
เฮ้ยหืม เออพี่ต้อง
โอ้หลังมาอีกเหรอ โอ้โห เยอะเกิน บรรยาย เฮ้ย แต่กูยิง fake play ล้ม ไงก็ต้องบวกแล้วแหละข้างบนอะ ลงไปข้างล่างทางซ้าย เจ็ดเค
ลองบ้างอยู่
ซ้ำ
Awesome.
ทำดีมาก สุดยอด สุดยอดเพื่อน ทำดีต่อไปเพื่อน ส่วนทนายกูอย่างน้อยกูก็ได้ยิงคนหนึ่งเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยโดดมาแล้ว ไกลไกลไม่นานมีแล้วพี่ผมคิดได้เหมือนกัน บ้านหลังนี้หมดเลย
มันอยู่ข้างล่างเอง ไม่ทัน หัวบวกหน่อยหนึ่ง โอเค ไม่ได้แย่